ไหนสัมภาษณ์หน่อยวันนี้ทำอะไร
ครับสวัสดีครับวันผมโอ๊ตนะครับรหัสนักศึกษา หกแปดศูนย์สี่ศูนย์สามห้าห้า ครับ วันนี้รับหน้าที่เป็น Still Photographer ครับผม ในสำหรับวันนี้นะครับก็อยู่กับกอง บ้าน สี่ บ้าน ห้า นะครับ ก็ไม่มีชื่อกองยังไม่รู้เลย ตอนนี้ก็กำลังวันนี้อยู่ที่ day สองนะครับ คิว สอง ก็ ตอนนี้ก็มาถ่ายช็อตสักช็อตหนึ่งไม่รู้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราตัดภาพกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ บ้านสี่กับบ้านห้านะคะ เรามาถ่ายสิ่งที่ดุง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 วันนี้นะคะ เรามาถ่ายสิ่งที่ทุกคนเนี่ยนะคะก็จะต้องแบบเซอร์ไพรส์ Amazing มากนะคะ เพราะว่า <laughs> เราไม่บอกนะคะว่าเราถ่ายอะไร เดี๋ยวรอดูวันที่ ยี่สิบ รู้เรื่องบอกเลยบ้านสี่กับบ้านห้ามาครองตำแหน่งแล้วค่ะรอเลยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ ไปก่อนค่ะ
ครับผมวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์บ้านที่สี่บ้านที่ห้านะครับ ครับซีนที่แล้วเป็นไงบ้างครับ
ดีครับดีดี
กินกินข้าวยังครับ
ยังไม่กินครับ กิน chicken finger ไป
ฟิงเกอร์โอเคครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาสัมภาษณ์กันนะครับไปยีซีนที่แล้วเป็นไงบ้างครับ
ครับผม ครับ
ซีนเมื่อกี้นี้ตื่นเต้นไหมครับ
ก็วันจันทร์อะ
วันจันทร์ต่อไปซักผ้าก่อนนะครับ
กลางละสัมภาษณ์เลยครับ
ครับ
วันนี้มาถ่ายครับ
ไม่รู้ครับ ผมโดนลากมาครับ ช่วยผมด้วยครับ Help me please แล้ว
เอาเป็นว่า เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ
คุณรู้สึกยังไงบ้างครับกับการที่เออไม่ใช่ผมต้องพูด อ๋อผมรู้สึกดีมากครับกับการที่เรามีกองที่ดีนะครับผมแล้วก็มีคนเยอะๆหลาย ๆ คนนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ปัญหาอะไรจะเกิดแต่อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดมันอัศนีวสันต์ฮะเพราะอะไรไม่รู้ผมพูดไปกันแหละ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คนคนหนึ่งกันนะครับเหมือนเขาน่าจะอยู่ทางโอ้ยโอ้ยเขานั่งอยู่หลังเลยเขาน่าจะไม่สะดวกสัมภาษณ์งั้นสัมภาษณ์คนนี้แทนแล้วกันสวัสดีครับสเตลวาไม่ทราบว่าวันนี้งานเป็นไงบ้างครับผม
วันนี้งานก็ราบรื่นดีครับ ก็ โอเคครับ มีกู๊ดชอยก็ผ่านครับพูดกับแอปพูดนะครับผมครับ
ในระหว่างที่คนอื่นเขาทำงาน ดูปัจจัยรอบๆ เผื่อใครอยากเห็น ที่เหมือนเหมือนหนีแผ่นดินไหวเหมือนกันนะนะ
ที่เห็นในภาพเป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงนะครับ
ไอ้เหี้ยไม่โฟกัสด้วย
เหตุการณ์นี้
ไม่ไม่ได้เข้ามา
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อ่า เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงที่คณะเทคโนโลยีการเกษตรสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง คนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงครับ สวัสดีครับผม ว่าที่ ร้อยตรี จบระดับปีห้า อย่าให้กูว่าที่พันตรีด้วยถือว่าฝึกปอด
เหนื่อยกว่านี้อยู่เพื่อน มันจะต้องมีเหนื่อยกว่านี้นี่เพิ่งงานแรก
ฝึกปอดฝึกปอดปกติปกติฝึกปอดทางอื่น อ่าใช่อันนี้เขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่าฝึกปอดแบบ อ่าใช่ฝึกปอด อ่าผ่านใช่เย่
ผ่านหมดแล้ว อะไร ฮะ
เฮ้ยมันร้านนั่งชิว
มันไม่ขายไม่ขายเรา
สวัสดีครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ผมนายพันธวัฒน์สุวรรณวัฒน์ครับ วันนี้อ่ารหัสนักศึกษา หกแปดศูนย์สี่ศูนย์สามห้าห้า ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เราจะมาสัมภาษณ์นักแสดงหลักของเรื่องนะครับ ขอเชิญพบกับคุณฟ้านะครับ ถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจนะครับ สวัสดีครับคุณฟ้าอ่าขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
ว่าไงคะ
คุณคุณฟ้าเนี่ยได้รับได้รับอ่าได้รับหน้าที่แสดงบทบาทอะไรครับ
อ๋อ โสดค่ะจีบได้นะคะ
อ่าตามนั้นนะฮะแล้วก็ต่อไปนะครับจากนักแสดงหลักเสร็จปุ๊บนะครับ เราจะไปที่พกกนะครับ หรือว่าผู้กำกับนะครับ โดยผู้กำกับของเรานะครับ นั่นก็คือคนนี้นี่เองครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออุ๋งอิงค่ะ
องอิงทำหน้าที่อะไรครับ
อ๋อ มาเดินเล่นเฉยๆค่ะ
อ๋อ แล้วแล้วแล้วคนไหนผู้ผู้กำกับอะครับ
ไม่มี
ไม่ไม่มีนี่หมายถึงไม่อยู่
ไม่ไม่มีเลย
อ๋อ คือกองกองนี้เป็นกองอิสระ
ค่ะ ใช่ เป็นกองอิสระ
อ๋ออันอันนั้นหรือเปล่าครับเพื่อนเพื่อนเป็นผู้กำกับหรือเปล่า
ยาม
ยาม ยามยามนี่เป็นเพลงของลาบานูนไหม โอเคครับ ต่อไปกองของเราเนี่ยมีความหลากหลายทางศาสนามากเลยนะครับอ่าเราอาจจะพบเจอได้ยากนะครับ ก็ขอเชิญกับพบกับอ่าผู้นับถือศาสนาอิสลามนะครับ ก็คือชื่ออะไรครับ
ชื่อนีนค่ะ สวัสดีค่ะ
นีนชื่อขอชื่อเต็มครับ
นัสนีนค่ะ
เต็มกว่านี้มีไหมครับ
นัสนีนพิมพิสัยค่ะ
อ่า ขออีกทีครับ
นัสนีนพิมพิสัยค่ะ
อ๋อ เป็นชาวจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพค่ะ กรุงเทพแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
พ่อแม่พ่อแม่นี่เป็นมาจากภาคใต้จังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพ อ๋อ คือแต่แต่คือนับถืออิสลาม
ใช่
อิสลามนิกายอะไรครับ
มีนิกาย ไม่มีนิกายค่ะอิสลาม
อ๋อ ไม่มีนิกายนะ มีแต่ ไม่ไม่ไอ
หนูอยากโสด
ใช่ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อโอ๊ตครับ
น้องมาจากโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนอะไรดีวะ เออ โรงเรียนสจลค่ะ
อ๋อ เป็นอ่ามัธยมเตรียม อ๋อ ชื่อเต็มได้ไหมมีคนมีชื่อเต็มไหม
สจลแสนจัง
<laughs> แหมเป็นน้องน้องน้องเป็นคนตลกนะฮะเนี่ยอ่ะแล้ววันนี้มาทำอะไรที่สยามครับ ขอบคุณมากครับ โอเค เช็คเช็ค sound ชาว sound check มายัง โอเคอ่ะโอเค สวัสดีครับทุกคน ผมโอนนะครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของชาวหมู่คณะบ้านสี่บ้านห้าครับ โดยตอนนี้เนี่ยเราได้พบเจอกับคนหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เขากำลังพูดคุยกันอยู่นะครับ เดี๋ยวตามผมมาครับ
มายังสวัสดีค่ะ พี่พี่พี่ชื่ออะไรคะพี่
อ่าชื่อโอ๊ตครับ
พี่ทำตำแหน่งอะไรคะ
เป็น still alone ครับผม
โอเคค่ะพี่ ตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่คะ
ก็โดนสัมภาษณ์อยู่ครับ
มานี่ค่ะพี่เราจะหาอะไร อันนี้คือรางวัลนะคะ เอาเลยค่ะเพื่อน เอาเลยเพื่อนเพื่อนกิน เออ ใช่
พูดอะไรอ่ะ เพื่อนรู้ป่ะเราพูดอะไรอยู่อ่ะเพื่อนดีเราจริงๆใช่ไหม จริงๆเหรอ
มือเหม็นเลยอะเพื่อน มือเหม็นกลิ่นไส้กรอกอะเพื่อน
เซียวเซียวตอนซอยเซียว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 ตอนซอยเซียวตอนซอยเซียวเซียวตอนซอย โอเคครับเราจะไม่เยเดี๋ยวเราจะมาพบกับนักเต้นท่านหนึ่งนะครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อมิงค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
มิง
มิง อ๋อมิงมิงวันทำหน้าที่อะไรครับในกองวันนี้
เต้นค่ะ
อ๋อเป็นนักแสดงเป็นนักเต้นอ๋อแล้ว อันวันนี้นี่เป็นวันที่สองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
แล้วแล้วเมื่อวานนี้เป็นวันแรกเมื่อวานทำอะไรครับ
เมื่อวานก็เต้นค่ะ
เต้นเพลงอะไรครับ
เต้นเพลง Like Jennie ค่ะ
อ๋อ Like Jennie เต้นยังไงครับเต้นให้ดูหน่อยฮะ
เต้นนี้ค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับต่อไปเราเจอแล้วนะครับนี่ครับแต่ว่าเขาซีเรียสอยู่เราจะไม่ยุ่งนะครับนุ้ย ดูสิผมเจอใคร ท่านผู้ชมครับ ขอแนะนำให้รู้จักกับ ช่างกล้องของเราครับ
ครับผมว่าไงครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อยศพัฒน์ครับ
ยศพัฒน์ยศพัฒน์ชื่อเล่นว่าอะไรครับ
ชื่อชื่อว่าอัดครับ
อัดครับโอเคคุณอาทำหน้าที่อะไรครับในกอง
เป็น gaffer ครับ
gaffer
ใช่ครับ
อ๋อแล้วทำไมคุณไปจับกล้องเฉยเลยครับ
เออพอดีว่าที่กองของเราเนี่ยมันไม่มีไฟให้เราจับครับ
อ๋อนี่ก็เลยเป็นไฮบริด
Yes
อ่าเป็นสายไฮบริด
ใช่ภาษาไฮบริด
อ๋อไฮไฮบริดนี่เป็นไง
ไฮบริดก็คือแบบอ่า ไฮบริด ไฮบริดไฮบริด
หมูแม่งจางว่ะ
จริง
ไม่เอาใหม่ไฮไฮบริดไฮไฮบริดก็คืออย่างนี้
ไฮบริดไฮบริด
เย้เลิกกอง สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ ตอนนี้ไฟใน TikTok น้องเนี่ยมีเท่าไหร่คะ มากสุดมีถึงสามร้อยหรือเปล่า
มี
โชว์ให้กล้องดูค่ะ พี่จะแจกตังค์
สามร้อยพอดีเป๊ะเลยค่ะ
สามร้อยพอดีอ่ะมีหนึ่งคนละ งั้นอีกสิบวันมาใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปสัมภาษณ์มานี่สามร้อยนะคะ ครบสามร้อยน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อฟ้าลดาค่ะ
น้องชื่อโก โอเค เราจะจ่ายตังค์น้องแล้วนะคะ เพราะว่าเราบอกแล้วค่ะ ว่าเราจะแจกตังค์คนที่ไฟ TikTok ครบสามร้อยนะคะ และนี่คือ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อสองขวัญ อยุธยาณผักแอมครับ
อ๋อน้องมาจากโรงเรียนอะไรครับ
มาจากโรงเรียนเซนต์คาเบียนครับ
เซนเซนคาเบียนโอ้โห แล้ววันนี้มาทำอะไรที่สยามครับ
วันนี้ก็มาเดินเล่นครับซื้อเสื้อผ้ากับเพื่อน
โอ้ วันนี้พี่มีเกมให้เล่นนะเดี๋ยวถ้าชนะพี่พี่ให้โปโกโลเลย ไม่ไหวแล้วกูหลุด Record นะครับ ครับ ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กับสีหน้าของ editor นะครับ สวัสดีครับ ฝันร้ายตัดต่อมาแล้วครับ ฝันร้ายงานโพสนะ ฝันร้ายงานโพสดู ดูไว้นะดูไว้ อ่าคุณช่วยพูดอะไรกับอ่า editor ของเราหน่อยครับ
ขอให้สู้ๆครับ เพราะว่าไฟล์วันนี้น่าจะเกิน สิบกิกครับ
ในเครื่องอ่ะ มีสามไดร์แดงละสาม ต้องเคลียร์
คุณองค์อิงครับ คุณองค์อิงครับ ช่วยพูดอะไรกับ editor ของเราหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ editor สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจค่ะ ไม่แก้ค่ะ ไม่แก้
ต่อไปครับ กับตำแหน่ง runner slate เป็นแม่งทุกอย่างแล้วนะครับ คุณเบสวรากรครับอ่าขออ่ากำลังใจให้กับ editor ของเราหน่อยครับ
สู้ๆนะครับฝันร้ายงานโพสต์
และสุดท้ายครับ ขอส่งไมค์ให้กับนักแสดงหลักของเรานะครับ น้องฟ้านะครับ น้องฟ้าช่วยให้กำลังใจ editor ของเราหน่อยครับ
ก็สู้ๆนะคะ คนตัดทุกคนก็อาจจะไม่ได้นอนสักพักหนึ่งแต่ว่าก็เชื่อว่าเพื่อนจะทำออกมาดีค่ะ
อ่าครับ สุดท้ายนี้แล้วผมก็ขออวยพรให้ editor ของเรานะครับ โชคดีมีชัย เฮ้
อ่าผู้กำกับครับอ่าผมอยากรู้ว่ารู้สึกยังไงบ้างกับกองนี้ครับ
ความรู้สึกกับกองนี้นะคะ ก็สนุกมากค่ะ ง่ายคุยงานง่ายมากแบบชิลทุกคนไม่เครียดเลย แต่ตากล้องขยิบตานะ เห็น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 ขอบคุณทุกคนที่จอยกันขนาดนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจทำงานกันทุกคนเลยค่ะ แล้วก็วันนี้ปิดกองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
เสียวเสียวตอนซอยเสียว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 ตอนซอยเสียวตอนซอยเสียวเสียวตอนซอย